มาดูแนวโจทย์ข้อนี้กันเลยค่ะ จากรูปจงหาค่าของ BD ด้านนี้นะคะ เมื่อ AB เท่ากับ 15 BC 20 หน่วยค่ะ การที่เราจะหาด้าน BD ตรงนี้นะคะ ใช้เรื่องพื้นที่สามเหลี่ยมเข้าช่วยได้เลย พื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ สูตรมีอยู่ว่าเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะสำคัญว่าฐานกับสูงนะคะ จะต้องตั้งฉากกัน ดังนั้นถ้าเรามองให้ด้าน AC เป็นฐาน ด้าน BD ก็จะเป็นความสูง กับอีกแบบหนึ่งเราก็หาพื้นที่ได้เหมือนกัน ถ้าเรามองด้าน BC เป็นฐานนะคะ ด้าน AB ก็จะเป็นความสูงทันที ดังนั้นก่อนอื่นน้องไปหาความยาวด้าน AC นะคะ โดยใช้สูตรพีทาโกรัสนั่นก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c ก็คือด้านนี้นะคะเป็นด้าน c ส่วน a กับ b นะคะก็คือ 15 กับ 20 ถ้าน้องแทนค่านะคะไปหาค่ามาแล้วน้องก็จะได้ความยาวด้าน AC เท่ากับ 25 เลยดังนั้นเรามาหาด้าน BD กันเลยค่ะ มองให้ BC เป็นฐานก่อนนะคะ แล้วก็ AB เป็นความสูง หาพื้นที่ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ20คูณ15 จะต้องเท่ากันกับอีกแบบหนึ่งที่เรามองก็คือให้ด้าน AC เป็นฐานก็คือ 25 นะคะ คูณกับความสูงก็คือด้าน BD เลยค่ะ แล้วเราก็แก้สมการนะคะ 25 คูณอยู่ เราย้าย 25 มาหารเลยค่ะ น้องก็จะได้ด้าน BD ออกมาแล้ว ตอบกอไก่